ตอนนี้คือเราลื้อได้แล้วนะคะรถเข็นแต่ว่า น้องดาวเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ ติดพุง สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือน Family นะคะ วันนี้ ก็จะสังเกตเห็นคุณพ่อนะคะ เอารถเข็นมาซ่อมแซมนะคะ เพื่ออะไรเราไปถามคุณพ่อกัน
สวัสดีครับ
เอารถเข็นมาซ่อมแซมเพื่ออะไรคะนี่
มาทำเป็นรถขนกองกฐินนะครับ
อ๋อเข็นพุ่มกฐินใช่ไหมคะ
พุ่มกฐิน
อ๋อจะเอารถเข็นคันนี้นะคะ พาหมูดาวแห่พุ่มกฐินนะคะ ไปที่วัดป่าอาเจียงนะคะ
คือเราจะดัดแปลงนะครับคือความพร้อมของช้างก็ยังผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าลูกชายของผมจะ ทำได้ไหมก็ รอดูนะครับ
ก็คนช่วยบ้างเขาเข็นบ้างเลยพ่อ
ก็ไม่รู้นะช้างไม่เคยได้ฝึกไงช้างเพิ่งแค่ได้2 ปีเองช้างยังไม่ได้เข้าโรงเรียนไม่ได้ทำอะไรเป็นไม่ลุ้นกันนะครับว่า
เขาจะทำได้ไหมใช่ไหม
ดาวอี
ดาว
มังงอแงอะไรอีก
แต่พ่อทำแบบนั้นนะโอเคนะคนจะได้จับด้วยไง
ก็รู้อยู่ให้ช้างไปยืนตรงนี้เอาภาพอย่างนี้
หมายถึงจะเอาอันกลางออกใช่ไหม
ใช่ แต่ไปเนี่ยมันก็ติดตรงนี้เนาะช้างไปอยู่ตรงแบบไหนมันจะทำได้
พ่อดาวเป็นช่างรื้อนะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะรื้อได้แน่นอนค่ะแต่ว่าตอนประกอบกับคืนเนี้ยไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ เบาๆพ่อเบาๆเดี๋ยวหัก ใจร่มๆ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูค่ะ
เรามารอลุ้นตอนที่เรา ลองใส่ให้หมูดาวนะครับ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะว่าพ่อน่ะเป็นช่างรื้อจะทำให้ลูกชายได้สำเร็จไหมแล้วหมูดาวจะเข็นพุ่มกฐินได้ไหมเรารอไปติดตามกันเลยนะคะ ตอนนี้คือเรารื้อได้แล้วนะคะรถเข็นแต่ว่า น้องดาวเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะติดพุง
นี่ครับติดตรงนี้เขา
ติดตรงนี้นะคะสรุปก็คือน้องดาวก็เข็นเหมือนเดิมนะคะ เข็นด้านหน้าเหมือนเดิมให้แม่แม่ FC ช่วยเข็นนะคะ
ไหน
แกะเอาโลดนี่เขาตีตะปู
เขาตีตะปูไว้ด้วย
เจ้าเล่นบักเจาะน็อตเอาโลดบัดนี้แต่บ้านแท่งเฮาคันน็อตเอาแกะ
ออกอยู่ดอกตีนี่
มันจะได้แน่นเนาะ
ง่าย
ใส่ตะปูเจ้าไปใส่เจ้า
เอ้าตะปูเขาไม่ได้เอามาเขาอยู่เอามาแต่น้ำอันนี้
เจ้ามีสบายจังซี่เอาตะปูโอ้เอาน็อตเบอร์10เวลาเฮาแกะออกคันง่าย
เดี๋ยวเราก็
มันได้อยู่นี่
เดี๋ยวเราก็จะเอาผ้ามาประดับรถเข็นด้วยนะ โอ้ยสามหนุ่มสามมุมยืนไม่มองหน้ากันเลย กินใครกินมันเลย โอ้นพรัตน์ลูกข่อยย่าน ไงลูก หนูกลัวทำไม นี่ผมจะเล่นให้ดูพี่นพรัตน์ผมจะเล่นให้ดู
ก็เดี๋ยวได้เครื่องเสียงห้อง เอฟซีซื้อให้ดิ บอก FC ด้วยว่ารถแห่เรามีเครื่องเสียงแล้ว
อ๋อตู้ลำโพงนะบอก
เออพี่นุ่นเขาถามว่ามีเครื่องเสียงไหม
ใครจะเข็นตู้ลำโพง
เออใส่รถเข็นนี่เลย
ใส่รถเข็นพุ่มกระถินไปเลย โอ้ให้พี่ปีใหม่เข็นตู้ลำโพงไม่ใช่พี่ปีใหม่จะไปกับตู้ลำโพงบอก
ไม่รู้ว่าลำโพงจะไปถึงวัดไหม
บอกว่าที่แรกว่าจะอันนี้
อ๋อที่บ้านเรามีรถเข็น เอาใส่รถปิกอัพเข้ามาเลยย่ำเอาอันนั้นไป รถใสแบบนั้นล่ะแบบนี้ล่ะ เอาเพิ่นเมียนขยะเพิ่นแหมพอ เออเอาของบ้านเข้ามาแล้วก็เอาผ้าเข้ามาพร้อมมาประดับรถพร้อม เอ้า บ่ได้ไปไผสิขนของไปหาย สามหนุ่มสามมุม โอ้กินไผกินมันเลยว่าบ่สนใจกันเลย
เอาบอกสับปะรดมาไว้น้ำกลางข้างหน้าให้น้องแน่น้องอยากมากินเราลองดูบน
<laughs>
น้ำกลางนั่น เล่นลูกบอลมาแล้ว เอามาให้พี่ละลักเลยนะแม่ลาเตะมาเตะมาให้พี่ละลักเล่น
ไปแล้วค่ะ ลูกบอลกิ้งหนีไปแล้ว โอ้เบิ่งเลยค่ะ หรือออกอันเดียวนะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จค่ะตอนนี้ ยังชุมนุมกันอยู่ตะปูตีไม่เป็น
จะเป็นบ่เป็นดอกสร้าง
สร้างจำเป็นเด้อครับสร้างจำเป็นเด้อครับ
โอ้ยอย่างแห้งเลย
ดูค่ะ
เลยบ่แม่นรถพุ่มกระถินนะ
จับนะตีถึงมือลุงเลยนั่น
โอ้ มือเด้อมือเด้อมือเด้อ
พับไว้พับไว้เวลาเขาแกะแกะไว้ไง
เบิ่งว่างอแล้วตะปูยังไม่ทันได้ตีหอดใสเลยโอ้ยบ่สร้างกับบ่สร้างโพด
เวลาเขาแกะเอาแกะไว้ไงแค่นั้นก็อยู่ละ
ทางพุ่นทางพุ่น นี่ มันต้องเมียกับบ้าเฮ็ด
คุย คุยเถอะเนาะเงินแต่งเมียหาให้รถใสขายพะนะวะ โอ้ยเบิ่งลูกไส้ข่อยมุ่งไผมุ่งมั่นบ่สนใจกันเลย เออ เรายังไม่ได้ไปสั่งไอ้นั่นเลย สังฆทานเลย จะไปสั่งสังฆทานไปทำบุญที่บ้านนะคะ อุทิศบุญกุศลให้พ่อที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ในวันที่ 1 ตุลานี้นะคะ ใครจะเป็นคนถีบ เขาให้คนถีบด้วยรถม้านั่นน่ะ ดาวปั่นได้ไหมครับ อือหือ ยังมาบ่สนใจกันเลย ดูนะคะ สามหนุ่มสามมุม เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างนะคะ ดูค่ะ เป็นหยังพี่เลิศรัก เอาหมวกหลุด ยังว่าบ่แล้วจักเทื่อรถใสคันเดียว
ฮอดมื้องานมันอยู่จังซี่ของไผของมันก็คือเลยเนาะ เออฮอดมื้องานแล้ว ประหยัดไปปีใหม่แล้วสิประกวนงาน
ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะคะ ที่ช่วยประมูลตะขอ เอ้ย กระดิ่งน้องดาวนะคะ กับน้องเสือนะคะ ได้เป็นค่าอาหารของช้างที่ตกงานนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ